เราได้มาถึงที่ ที่สนามกอล์ฟของคุณพ่อทองใสโยวะนะครับ ซึ่งท่านเป็นประธานดูแลพื้นที่ ไม่ทราบว่าท่านประธานมีแรงบันดาลใจอะไรครับ ในการที่จะปลูกต้นกระท่อมอย่างมากมายมหาศาลขนาดนี้ครับ
ก็กระท่อมมันเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่เนาะ
ครับ
มันน่าจะเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะช่วย ดูแลพี่น้องประชาชน
ครับ
เพราะว่าในในโลกนี้ปลูกได้แค่สามประเทศเท่านั้นเอง
อืม
มันน่าจะเป็นพืชที่จะ ทำให้เกิด เกษตรที่ยั่งยืนได้เพราะปลูกครั้งเดียว
ปลูกครั้งเดียว
ครั้งเดียวร้อยยี่สิบปี
ได้ตั้งร้อยยี่สิบปี
ร้อยยี่สิบปี
โอ้โหครับผม
อ่าร้อยยี่สิบปี ต้นเดียว
ครับ
แล้วปลูกครั้งเดียวดูแลตลอดร้อยยี่สิบปี แล้วก็ระยะการ เก็บเกี่ยวก็แค่สิบสองเดือนขึ้นไปเท่านั้นเองถ้าดูแลดีๆก็แปดเดือนเท่านั้นเอง
อืม
แปดเก้าเดือน
นี่ท่านในประธานครับไอ้ ได้ทราบข่าวมาว่ากระท่อมนี่นะครับถ้าสมมุติว่าเกษตรกรจะปลูกสักหนึ่งไร่นี่ต้องใช้ประมาณกี่ต้นครับ
หนึ่งไร่หนึ่งร้อยต้นครับ
หนึ่งไร่หนึ่งร้อยต้นนะครับ
สี่คูณสี่
สี่คูณสี่โอ้ครับก็แสดงว่าปลูกไม่เยอะเท่าไหร่
ปลูกมาเยอะ
นะครับผล ผลิตในการที่ตลาดรับซื้ออยู่ ขณะนี้เป็นไปเป็นมาอย่างไงครับคุณพ่อ
ผลผลิตก็คือบริษัทนิมิตธนากรที่เราร่วมกันเนี่ยนะ
ครับ
ก็ผลผลิตนั้นเรารับซื้อประกันในราคาประกันในระยะ ยี่สิบปีก็คือ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปี
โอ้ครับ
กิโลละสองร้อยบาท
กิโลละสองร้อยบาท
ครับ
เดือนหนึ่งเก็บกี่ครั้งครับผม
เดือนหนึ่งเก็บสองครั้งในช่วงหนึ่งปีสองปี
อ๋อ
แต่ถ้าสามปีขึ้นไปน่าจะเก็บได้สัปดาห์ละครั้ง
โอ้ถึงสัปดาห์ละครั้ง
ครับ
โอ้ครับ ครับพี่น้องเกษตรกรครับนี่คืออ่า เป็นประทีปแก้วหรือว่าเป็นความหวังใหม่ของพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เป็นทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับคุณพ่อครับไอ้คาดการณ์ว่าขณะนี้ทางบริษัทของเราจะส่งเสริมไปทั้งหมดประมาณกี่หมื่นไร่ครับผมเป้าหมาย
ครับ ของของเราเป้าหมายของบริษัทนิมิตธนากรนะครับเรามีเป้าหมายส่งเสริมปลูก หนึ่งแสนไร่
หนึ่งแสนไร่นะครับพี่น้องแสดงว่าพี่น้องเรายังมีโอกาสในการที่จะเข้าร่วม
ครับ
ครับ ตรงนี้อย่างมากมายนะครับพี่น้องครับวันนี้ ความหวังของเกษตรกรของเราคงจะมีโอกาสแล้วนะครับแล้วก็บวกกับขณะนี้นะครับนอกจากเรามี ใบกระท่อมที่เราคัดสรร มาอย่างดี
อืม
นะครับประกอบกับทางบริษัทของเรามีหัวเชื้อมีสารนะครับมาเติมเต็มให้ใบมันใหญ่ใบมันหนาขึ้นแล้วก็ให้เข้มแข็งปลอดจาก
มาทดลอง
โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ปลอดจากสารพิษต่างๆขึ้นก็คิดว่าน่าจะเป็นไปเพื่อสุขภาพดังที่ต่างประเทศเขาต้องการ
ใช่ ต้องการใช่ใช่
นะครับหนึ่งก็คือใบกระท่อมนี้คุณสมบัติเท่าที่ทราบมามันรักษาอะไรได้บ้างครับท่านประธาน
โรค สิ่งที่เขาต้องการที่สุดถ้าพูดตามความจริงโรคกระท่อมมันก็เท่าที่พูดกันมาเท่าที่นัก นักวิทยาศาสตร์เนาะ
ครับ
ใช้เป็นสารสกัดเนี่ยโรคที่เขาต้องการมากที่สุดคือโรคทำยาแก้โรคซึมเศร้า
ครับ
ซึมเศร้าซึมเศร้าเหงาหงอยแล้วก็โรคเบาหวานในในชัวร์อะไรเบาหวานเนี่ยความดัน
ครับ อืม เบาหวาน ความดันโอ้
อ่านี่นี่เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ
ความหวังพื้นบ้านเราเป็นเยอะ
อืมอืม
จริงๆแล้วกระท่อมเนี่ยมัน มันเป็นพืชถ้าบอกว่ามันเป็นพืชมันคุณมากกว่าเพราะว่าคุณมากกว่ากินน้ำตาล
ครับ ครับ ดังนั้นก็คือทางบริษัทของเราเน้นไปที่ทางการส่งเสริมทางด้านสุขภาพ
สุขภาพ
นะครับดังนั้นก็คืออยากจะให้พี่น้องของเราได้มีความมั่นใจว่าทางบริษัทของเรานั้นนะครับได้ร่วมมือกับ สมาคมการแพทย์แผนไทยเฉลิมราชของจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับ
จับมือร่วมกันในการที่จะส่งเสริม พี่น้องเราให้ปลูกใบกระท่อมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำเข้าสู่การวิจัยและก็เข้าสู่การผลิตส่งออกนอก
ครับ ส่งออกนอก
นะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ที่ได้มานำพาพวกเราได้ดูพื้นที่โอ้โหอลังการจริงๆครับจังหวัดเลยมาดูจริงๆแล้วไม่ธรรมดาครับพี่น้องมีโอกาสครั้งหน้าอยากจะให้พี่น้องเราได้มาชมนะครับทางสนามกอล์ฟของเรานะครับท่านประธานยินดีต้อนรับพี่น้องเราทั่วทั้งประเทศนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมสาธุครับ
ครับผม ยินดีครับยินดียินดี ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทั่วทั้งประเทศนะครับวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันดีวันเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับซึ่ง ทางด้านของ บริษัทนิมิตธนากรจำกัดร่วมกับวิสาหกิจชุมชนบ้านขามป้อมนะครับและสมาคมการแพทย์แผนไทยเฉลิมราชได้ ตกลงทำสัญญานะครับในการขับเคลื่อนการปลูกต้นกระท่อมนะครับทั่วทั้งประเทศไทยเรานะครับให้ก่อเกิดความมั่นคงยั่งยืนถาวรตามที่ทางบริษัทและก็ทางวิสาหกิจและก็สมาคมการแพทย์แผนไทยในการที่จะปลูกส่งเสริมสุขภาพของคนไทยทั่วทั้งประเทศและก็ชาวโลกทั่วทั้งโลกนะครับในการที่จะใช้ ต้นกระท่อมนะครับทางการแพทย์นะครับอย่างสมบูรณ์แบบดังนั้นก็ขอถือโอกาสนี้นะครับแถลงข่าวไปยังพี่น้องได้เป็นสักขีพยานนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าโครงการนี้นะครับจะเป็นไปเพื่อความยั่งยืนมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศนะครับซึ่งเรามีต้นน้ำนะครับกลางน้ำปลายน้ำอย่างมั่นคงนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการนะครับของบริษัทนิมิตธนากรจำกัดและคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนบ้านขามป้อมและที่สำคัญที่สุดก็คือสมาคมการแพทย์แผนไทยเฉลิมราชนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนโครงการนี้ร่วมกันขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่านครับผมกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ รวยๆทุกท่านครับรวยๆครั
รวยรวยรวย
บ สำเร็จสำเร็จครับ
อ่าไปแล้วอะไรความนึ่งมาก
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่ามันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก
ดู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 